ครับ เราจะให้5จังหวัด3จังหวัดชายแดนบวกสงขลาบวกสตูลที่เป็นพี่น้องมุสลิม จะเป็นศูนย์สินค้าฮาลาลของประเทศไทยจะทำให้ได้ครับพี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมครับฮาลาลเนี่ย วันนี้ตลาดทั้งโลกประมาณ 200,000 ล้านบาท 200,000 ล้านบาท 200,000 ล้านครับ คูณออกมาแล้วเนี่ยมหาศาลมาก นะฮะ เพราะฉะนั้นโทษนะ 200,000 ล้านล้านนะผมพูดผิดไม่ให้ 200,000 ล้านธรรมดานะใหญ่มาก ประเทศไทยยังทำได้นิดเดียวครับ ที่นี่จุดแข็งคือพี่น้องมุสลิม ทั้งพื้นที่ ถึงเวลาแล้วครับที่พี่น้องมุสลิมจะต้อง เป็นเจ้าของสินค้าฮาลาลไม่ใช่เฉพาะอาหาร ฮาลาลไม่ใช่เฉพาะอาหาร แต่มันจะถึงแม้กระทั่ง ท่องเที่ยวฮาลาล นะครับ สินค้า เครื่องสำอางฮาลาล สมุนไพรฮาลาล ตลาดใหญ่ มหาศาล สิ่งเหล่านี้คือแผนฮาลาลซึ่งผมไม่มีเวลาพูดรายละเอียด แต่จะทำทั้ง5จังหวัดให้เป็นศูนย์ฮาลาลของประเทศไทยกับพี่น้อง3จังหวัดและ2จังหวัดใกล้เคียงให้ได้กับพี่น้องครับ